หน้าจอติดติด
ถ้าจะสตาร์ทก็คือต้องเหยียบ
หน้าจอมันล้ำอ่ะ เออหน้าจอล้ำโอ้โหเท่เนี่ย
อันนี้เป็น Android Box
โอเค
อ๋อ
นี่ โอเค อืม คีเลตใช่ไหมคีเลตใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวเปื้อนอ่ะโอ้
ไม่เป็นไร
ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
จอ
อ๋อนี่เหรอโหนี่ยังดีเลยเอ้ย
toyota
อย่างนี้มันของดีนะถ้างั้นอ่ะ
ของแท้ของแท้ของแท้ ตัวใหม่
อ๋อมันใช้ของนั้นนะของดีเลยโอ้
ใช่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ใครไปซับให้มัน
โอ้ยโอ้อย่างดีอ่ะ
อันนี้กล่อง
เออใช่
Android Box
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นช่องพี่แวบๆอยู่
ใช่ใช่
อ๋อมันต่อกล่อง Android แล้วเข้านี่ได้เลย
เป็น AirPlay ไงพี่
อ๋อไอเคใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ต้องมี อันนี้ตัวธรรมดาจะไม่มี
เออใช่ใช่ จอก็ใหญ่กว่าลูกธรรมดา ไอ้ยคุ้มอ่ะ80,000เนี่ย
มีกล้อง
เออกล้องละพัน ดูหรูกว่า เป็นหนังด้วยเนี่ยตรงนี้
นี่นะคือถ้าเราแกะ
เออ
ถ้าเราไม่ใส่ไอเนี่ยพี่วุฒิมันไม่กด auto อันเนี้ย ถ้าเหยียบคันเร่งปุ๊บไปเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
ต้องใส่อ๋อ
ต้องใส่ belt สมมติถ้า auto brake hold ก็คือ
เออ
กดตัวนี้ขึ้นเขียว
มันจะ auto
พอขึ้นโฮเนี่ยเรียบร้อยแล้วจอดแล้ว ถ้าเหยียบคันเร่งปุ๊บ
จอด
ไปเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ใช่ได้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 
เดี๋ยวค่อย test รีวิวเต็มๆนั่งสบายนะ
เออได้ได้
เสียงลำโพงก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่ไหม
ออกเสียงลำโพงก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้ยพอแล้วเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
เตือนพี่วุฒิ
อืม เตือนละเดี๋ยวคาดเบลก่อน เอาไปนอกเลยเหรอ
ก็เดี๋ยววนข้างหน้า
โอเคโอเค
เปิด MOTO9 ติดลิขสิทธิ์ไหม
ติดติดเลยแหละเจอบุพเพสองเข้าไปเนี่ยเรียบร้อย
ไม่ใช่เปิด MOTO9 ติดลิขสิทธิ์ปะล่ะ
ไม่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 ของ
เออพี่ก็เปิดช่องพี่
ช่องพี่
คีย์อะไรพี่
โอเคโอเคจะอยู่กับที่เลยเหรอ
เนี่ยใส่ดีอยู่เนี่ย นี่ N นี่ D เราต้องรีวิวแบบ ที่ไม่ค่อยเคยรีวิวการใช้งาน
อืม
เพราะคนอื่นเขาบอกรีวิวรถไปหมดแล้วเราต้องแบบรีวิวกุญแจอย่างนี้รีวิวการปรับค่าอะไรเงี้ยพี่
อืมใช่ใช่
การตั้งค่าหน้าจอการปรับตัวเลือกการปรับปลายอันเนี้ย
wireless charge อืม เบรกไฟฟ้า ออโต้เบรกโค
แล้วก็วิธีการปรับโหมดอะไรเงี้ย
เกียร์ เกียร์ Shiftronic ด้วยโอ้โห
ใช่ ถ้าเกียร์
โหลุกได้อืม
เนี่ย บอกได้
เออหน้าจอสวยดีอะ ก็โอเคอยู่นะ
แล้วก็โหมด มีไดร์อย่างนี้อันนี้กด power standard
อ๋อนี่กล้อง
ต้อง toyota
toyota แบบจากโรงงานเลยก็ดีเหมือนกันเนาะ คุ้มอ่ะ อืม
แต่ผมว่ามันเติมลมแข็งไปอยู่นะ
นะ
ต้องไปเช็คลมก่อน
แม็ก18นะ
แม็ก17พี่
17ใช่ไหมอ๋อ
205 205 50 R17
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยมันเตือนเลนถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยว
เป็นเลนส์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เปิดทุกฟังก์ชันเลยไหมเนี่ย
เปิด
อันนี้เป็นกล้องหน้านี่ไงกล้องหน้าที่แบบ กล้องคู่เบรกอัตโนมัติใช้กล้องหน้า
ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค อืมกล้องฝังดี อืม รถใหม่ นี่เป็นหนังเออนุ่มนุ่มมือดี ไม่ได้นะ
เนี่ยเตือน ถ้าเตือนมันจะเตือน blind spot ก่อนถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเตือนว่ารถมา
อ่า ใช่นี่ไง blind spot
แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะเตือนว่ามีรถ
อ๋อโอเค blind spot
ตั้งค่าเสียงได้ประมาณนั้น
ทีเด็ด เครื่องเท่าไหร่1,500
1,500
โอเคอยู่นะ
อันนี้มาแล้วพี่เตือน blind spot เห็นไหมถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว
สปอร์ต
มันจะร้อง
อ๋อจะร้องว่า
ว่ามีรถ
มีรถอยู่
ใช่แต่ถ้าเตือน blind spot อย่างเดียวถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะเตือนว่าโอเคมีรถ
อ่า
แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะร้องเลยว่าอย่าออกนะ
ออกวันนี้ นี่
ออกไปใจเนี่ย อันนี้จับเลนได้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่าจับเลนได้
อ๋อ ดูก็กว้างขวางดีนะ ดูโล่งดูโล่งดีนะเนี่ย เหมือน ไม่มีอะไรไม่ค่อยมีอับสายตานะอย่างเงี้ยโอเคเลยอะได้อยู่ เสาเอแข็งแรงเนี่ยใหญ่ดี อืมอืม
ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเราออกนอกเลนนะ อ๋ออันนี้จับเลนไม่ได้
เออ
ถ้าจับเลนได้มันจะเตือนแล้วมันจะหน่วงก่อน ถ้าหน่วงแล้วดื้อดื้ออีกมันก็จะดึง
อ๋อ ดึงพวงมาลัย
ดึงนิดๆใช่ดึงนิดๆที่
พวงมาลัยไฟฟ้าอ่ะ เออ มี Android ดูแล้วโอเคละกล่อง
ถ้าไม่มีกล่องมันดูไม่ได้ออกแต่เสียง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อดูแล้วเสีย
ถ้าเสียบทั้งอะไรเลยพี่ทั้ง iOS ทั้ง Android เลย
อืม
ถ้าไม่ใช่กล่องตัวเนี้ย มันระบบ safety มัน
โอ้มีไฟด้วยอืม
เออ
สุดยอดอืม
ถ้าตัวธรรมดาไม่มีอ่ะมี
มี โอ้แต่โอเคอะ กว้างขวาง อืม
เหรอ
แอร์แบ็กอืม
เปล่าวนแค่นี้วนแค่ในหมู่บ้าน
อืม
เออเออถอยหลังเข้าบ้านดูว่าได้ไหม โอเค
กว้างกว้างกว้างจริงๆ อืม แอร์เย็น แอร์เย็นเพลง
แอร์ออโต้
แอร์เย็นเพลงเพราะ อืม แอร์โต้คีเล็บ จอก็สวยนะ สวย สวยจริงๆสวยจริง ชอบกล้องอ่ะโห
ไม่รู้ไม่รู้ว่าของ toyota มันให้ยี่ห้ออะไรทำให้
ใช้ของดีเนี่ย พอกับ มันแพงเลยกล้องแพงดูเมนูก็น่าจะ
เพราะมี GPS ด้วยนะ
แพงอยู่ใช่ใช่ เหมือนของจุ้ยแหละ6-7 พันนั่นแหละตัวเนี้ย ถ้าเกิดซื้อเองอ่ะ ใช่ อืม
ดูฟังก์ชันกล้องหลังกล้องรอบคันเดี๋ยวถอยหลัง
เดี๋ยวขอลงหน่อย ลง
ไม่
ขอลงไปถ่ายแป๊บนึง อืม โอเค จัดเลย สีนี้ก็สวยเนาะเออ อืม อืม แน่นอนอยู่แล้ว ได้ไหมเนี่ย อืม
โอ้โหห่างบานเลยดูในกล้อง
นี่ได้สบายสบายอ่ะ อืม
ใช้กล้องไม่ได้นะ
ฮะ
ต้องดูเอง
ดูเองใช่ป่ะ
ต้องใช้แค่กล้องอันนี้ใช้กล้องดูเพราะ
อ๋อ
แถบเขียวมันติดนี่แล้วอยู่ยังว่ามันเผื่อระยะไว้เกือบ
อ๋อมันเผื่อไว้หน่อยนึง อืม
เอียงสักเอียง
ได้ละ นี่กล้อง กล้อง กล้องคู่หน้าอัจฉริยะ veloz เครื่อง1,500ก็ไม่น่ากิน veloz อืม
สวยไหม ดูช่วยดูหน่อยนะ
โอเค
ไม่ชัวร์เลย
ได้ได้ โอเคโอเค
กดสองทีก็ออน เราแต่เวลาที่เหยียบ
อืม อะไรนะ
เขาเข้ามาทีแรกมันเหมือนเปิดธรรมดาแค่วิทยุติดแต่ถ้ากดทีที่สองหน้าจอติด
อ่า หน้าจอติด
ถ้าจะสตาร์ทก็คือต้องเหยียบ
โอ้หน้าจอมันล้ำอ่ะ เออหน้าจอล้ำโอ้โหเท่เนี่ย
อันนี้เป็น Android Box
โอเค
อ๋อ
เออ โอเค เหลือเยอะไปเลยเหลือเยอะแยะ เพียบ อืม ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว
ได้ยินเสียงอื้ออื้อเมื่อกี้มั้ย
คืออะไรอ่ะ
เสียงเบรกมือไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
นึกออกพอเราเหยียบปุ๊บมันล็อก
มันล็อกเลย
เบรกมือไฟฟ้าเลย
อ๋อ
ถ้าเราเหยียบเบรกใส่ทีเมื่อไหร่
โอเคโอเค เดี๋ยวไปรับวีออสใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยวเข้ามารีวิวเต็มๆอีกรอบ
ได้ จอดได้นะ
ไปได้สบาย
นี่มันมี
ใช่ใช่ใช่
มีไฟ welcome light สมมติว่าถ้าผมอยู่ที่อื่นเนี้ยแล้ว
อ่า
พอรีโมทมาใกล้ๆรถอะไฟตรงนี้จะติด
อ๋อติดไฟ
แต่ตอนนี้มันไม่ติดมันต้องออกเดินออกไปก่อน
ไฟสองทาง
ไฟสองทาง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเจ้าของรถอ่ะ
โอ้โหพี่สุด
<laughs>
สภาพมอมมาก
ชุดเนี่ยเรียวดี